นะครับเรื่องของการทดสอบประมรรถภาพ
อ่าวันนี้ก็ยังมีอยู่นะเราทดสอบสมรรถภาพนะครับแล้วก็เกมเกมกีฬาต่าง อ่าเกมกีฬาต่างๆก็ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็การสาธิตกีฬานะสาธิตกีฬา
วันนี้เป็นอะไรครับ
ไม่แน่ใจเป็นฟุตบอลหรือเปล่าที่เดินไปดูจากเป็นฟุตบอลนะครับผมแล้วก็มีวาดภาพเหมือนยังอยู่นะวาดภาพเหมือนครับโดยพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครนะครับก็ยังอยู่
นะครับก็เป็นส่วนของห้องสมุดนะครับห้องสมุดประชาชน
อ่าห้องสมุดประชาชนนะครับผม
นะ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดงของน้องๆนะครับที่ วันนี้จะมีการแสดงตลอดทั้งวัน
โอ้
<laughs>
ถ้าเรียกข้างในเวทีใหญ่เลย
เวทีใหญ่นะข้างในอ่ะ
โอ้ถ้าเรียกข้างในโอ้โหเวทีใหญ่เลย
เออ ข้างในเวทีใหญ่นะ
เอ้าเราเราเล่นตรงนี้ใช่ไหม
ให้ตรงนี้
เฮ้ยเราเล่นข้างนอก ไม่ใช่คนขับรถดูของเรา
นี่ช่างกล้องของเรานะคะ <laughs> ถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวที่ถ่ายวิดีโอเป็นบรรยากาศ พี่จันบอกว่าเพลงความฝันไปเล่นได้แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดู
เราลงเล่นได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้
ใคร ใครรู้บ้างมันคือที่นี่คืออะไร มันน่าจะเป็นที่ทำงานหรือกระทรวง
ที่นี่เหรอคะแต่ก่อนคือกระทรวงพาณิชย์นะคะ แต่ก่อนคือกระทรวงพาณิชย์เก่า
อ๋อ
แต่ว่าที่แบบมาอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วเขาก็ย้ายไปที่นนท์ แล้วเขาก็มาทำเป็นพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าตึกสวยมากมันเป็น
ใช่
ต้องมากกว่ามากเป็นนั่น
อ่ารู้สึกว่าจะน่าจะเกือบร้อยอ่ะ
ห้าหก อ่าใช่ใช่
เพราะกระทรวงพาณิชย์ก็ร้อยปีแล้วอ่ะ
ใช่ศิลปะหัตถกรรมมันศิลปะมันเป็นแบบมากกว่าห้าหกสิบปีขึ้นไปอ่ะ
ใช่ แต่ก่อนแม่ทำงานที่นี่ไง
อ๋อ
กระทรวงพาณิชย์เก่า วันนี้มาเที่ยวงานวันพ่อนะคะแล้วก็มาแสดงดนตรีด้วยค่ะ
อันนี้เวทีใหญ่เลย
อันนี้เวทีใหญ่นะคะไว้ใสปล่อยพลังปังสุดใจ พาเด็กๆเข้ามาในเมืองนะคะ
แม่ภูมิสำเนาคืออะไรอ่ะ
คะ
โอ้ยภูมิลำเนา
ภูมิลำเนาก็กรุงเทพค่ะเราเกิดที่กรุงเทพ วันนี้นำทีมโดยครูออมนะคะจากศูนย์เยาวชนคลองกุ่มนะคะ ค่ะ เด็กๆวง Little Project Plus นะคะ
ตอนนี้เด็กๆกำลัง
กำลังตอบแบบสอบถาม
สแกนเข้าเข้า มามาเที่ยวงาน
อ๋อค่ะกำลังอ๋อตอบแบบสอบถามใช่ไหม
ใช่
แล้วก็สแกนเข้างานนะคะ โหคนเยอะเนาะ ดีจังเลยเอ้ตบมือตบมือ
พ่อ พ่อไปไหนละ
พ่อไปไหนเราไม่รู้
ขอบพระคุณเสียงปรบมือนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับ
ไป ไปเครื่องเสียง
ยู
ลูกสีเอี่ยมของเรานะครับ
ยูทูบยูทูบเบอร์คนดังยูทูบเบอร์คนดังไปแล้ว
อ๋อนี่ไง นี่
นะครับ
ยัง
ได้เวลาของเราแล้ว
หาอยู่ว่าเพลงไหนไม่ติดลิขสิทธิ์
คือ เราก็จะ
เดี๋ยว
อะไรนะมางานดนตรีใช่ไหมเราก็จะมีเครื่องเสียงใช่ไหม
ขอเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการศึกษานะครับ ถ่ายรูปนะครับ
หิวไหมอ่ะหิวหรือเปล่าหิวกันหรือเปล่า
ถ้าหิวก็หาอะไรกินได้เลยนะคะ
หิวป่ะ เหมือนเหมือนเดินเหมือนเดินริมถนนไปเรื่อยๆมันจะ
ถ้าริมถนนจะเป็นอาหาร
เออมันจะโฉบโฉบอะไรกินกันป่ะ
ใช่
ไม่ได้ตรงนี้มันไม่มีอะไร
ลองลองท้องลองท้องไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นการแสดง
ไปเผื่อมีน้ำมีหนมอะไรกิน
เออ ตรงนู้นตรงนู้นเป็นอะไรน้ำ อะไรอะไรน้ำหวานน้ำหวานของโออิชิ
วงโยธวาทิตของโรงเรียนศรีเอี่ยมของเรานะครับได้รับการ ฝึกสอนนะครับของคุณครูนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับศิลปะนะครับ
เหมือนเราเคยมาเลยอ่ะ
แล้วเรามาแสดงด้านหน้าไง
ใช่ปะเราเราเข้าไปในนี้แล้ว
เรามาแสดงข้างหน้าไง
ด้านหน้าอันนี้ด้านหลัง
เออ ก็ตรงข้างในเป็นพิพิธภัณฑ์
ไม่ไม่หมายถึงเราเคยเข้าไปข้างในแล้ว
เราเคยไปเที่ยวข้างในแล้วไง พาไปหาอะไรกินได้
เพราะว่าทำไมคุ้นจังตึกนี้
ไปไป ไป
ได้ เดี๋ยวเด็กๆจะไปหาอะไรกินตามที่เขาขายของ
เรียน
ไปดิ
เออ ไปเที่ยวตรงที่ขายของ
ก็ดีไปเดินเล่นไป
คึกคักดีเนาะ
อ่าครับผมวันนี้นะครับศูนย์สร้างสุขทุกวัยหรือศูนย์เยาวชนเวรุราชินนะนะครับผมวัดเวรุราชินนะครับก็อยู่
อยู่นี่ครับ รู้จักตลาดภูไหมครับ
อ่าอยู่แถวตลาดพลูเลยนะครับ
อ่าแถวตลาดภูนะครับ
อ่า
อยู่ในวัดเวรุ
ก่อนจะไปซื้อของก็แวะแซะศูนย์ซะก่อน
นะครับ
นะครับผม
ก็อยู่แถวๆนะครับสอนอ นะครับสอนอท่าเรือป่ะครับ
อ่าสนท่าเรือสนท่าเรืออ่า
ใช่ครับ ครับ ก็อยู่แถววงเวียนใหญ่
อ่านะครับ
นะครับพูดง่ายๆครับไปทางวงเวียนใหญ่นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าทางตลาดภูนะครับอยู่ขวามือ
อ่า อ้าวถนนเทิดไทยถนนเทิดไทยถนนเทิดไทยครับผม
นะครับก็มีกิจกรรม ใช่ครับ ก็จะมีกิจกรรมนะครับให้ ได้เรียนรู้
ครับผม
แล้วก็มีทั้งการออกกำลังกายนะครับ
ฮะพ่ออยู่ไหน อ่าเหรอ
เดือนมกราคมไปแล้วต่อไปขอเป็นเดือน
ค่ะ นะคะ เดือนมกราคมนะคะ ตอนนี้ปิดเดือนมกราคมนะคะ ต่อ ไปขออนุญาตเป็น
เอ๊ะ
เดือน
เมษายนค่ะ
เมษาค่ะขอดูมือก่อนนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยกก่อนยกก่อนยกก่อนนะคะ
หนูขอนับจำนวนไปด้วยคือจริงๆแล้วน้องคารวานเยอะมากหนู
อ้าวไป
ใช
ก็เลยต้องนับไปด้วยแล้วก็ต้องเช็คบัตรไปด้วยนะคะ
่ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าท่านนะ
โชคดีจริงๆเลยอ่ะพี่เพลง
อะไรอ่ะ
คะตรงนี้
สุดยอดเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เรียนเชิญค่ะ
อะไรอ่ะได้
มาถึงก็ได้
คนที่เกิดเดือนเมษายนนะคะคุณครูคุณคือผู้โชคดีเรียนเชิญ
ไง อยากอยากอยากได้ใช่ไหมยืนตรงเนี้ยเดี๋ยวได้ทุกเดือน
ทำไม
ค่ะ
เดี๋ยวมันไล่ไป
คุณครูคะ
คุณครูไม่อยู่ค่ะ
อ่าไปไปต่อไปต่อไปต่อ
คุณคือผู้โชคดีต้องรีบเพราะว่าคาราวานเขาตั้งแล้วนะคะ
รีบรีบไปหน่อยรีบไปหน่อย ตั้งแล้วใช่
ใช่ค่ะ
ข้าวข้าว
รีบเล่นรีบจบรอบหน้ารีบมาใหม่
ใช่ค่ะ นะคะรีบเลย
รอบหน้าแจกเป็นอะไรแจ้งไหมแจ้งไหม
บอกเลยค่ะ
บอกไปเลยเนาะขี้เกียจอุ้มอิบแล้ว
บอกเลยใช่ค่ะ
เดี๋ยวแจกเป็นนะคะกล่องข้าวนะคะแล้วก็ถุงผ้านะคะ
ใช่
โอ
แล้วก็มีถุง้ผ้าสีเขียวนะคะจากของจิตอีกหนึ่งใบใหญ่นะคะ
ให้อีก ใช่ค่ะแล้วก็มีจับรางวัลแจกหนังสือทรงคุณค่าพลังแผ่นดินห้ารางวัลพร้อมทั้ง
เอาไปฝากแม่ เอาไปฝากแม่เลยไปฝากแม่เลย
ห้ารางวัลนะคะ
อุ้ยข้าวในโครงการพระราชดำริ
อาเดือนเมษายนหมดแล้วเดือนต่อไปเลยค่ะใครที่เกิดตรงกับเดือน
ข้าวอินข้าวของในหลวงใช่ใช่
เดือน
ของคุณคือเดือน
ขอสุ่มได้ไหม
เฮ้ยครูใช่เดือนครู
ไม่เป็นไรค่ะคุณขา
มิถุนาก็มิถุนาสิ
มาค่ะ
มิถุนาขอดูมือก่อนขอดูมือ
อ้าวมิถุนายนทำไมไม่พฤษภาคม
นี่คืออะไร
อันนี้เขาไปทำอะไรอ่ะ
อะไรข้าวใช่ไหม
ข้าวในหลวง ข้าวพระราชทานหนึ่งศูนย์ห้า
ดีโชคดีมาถึง
โอ้โหเออมาถึงก็มกราคมเลย โอ้ยลมเย็นด้วยเนาะ สุดยอดเลย
ไอ้วันนี่มันไปเกี่ยวกับอะไรเอาไม่ออกอ่ะ
เขาจัดตรงนอกรั้วนะครับ